ให้รถเมย์เล่าหน่อยต้องแบบว่า
ฮะ
เสียงผู้หญิงผู้หญิงน่ารักน่ารักญาญ่าเขาไปเจอกับลิซ่าใช่ไหมคะ
หรอ ถูกต้องค่ะต้องบอกว่ากลับจากฝรั่งเศสปุ๊บก็จัดงานแฟนมีตกับแฟนคลับปั๊บเลยนะคะสำหรับนางเอกสุดฮอตคุณญาญ่าอุรัสยาค่ะซึ่งญาญ่าเองเขาก็มีการเล่าโมเมนต์ต่างๆนะคะว่าเขาไปที่งาน
อืม
Paris Fashion Week ที่ทำเอาญาญ่าเนี่ยใจฟูแบบสุดๆเลยนี่ค่ะเพราะว่าได้เจอกับลิซ่าแบ็คพิงค์
ลิซ่าแบ็คพิงค์
เราก็ชมว่าน้องน่ารักไม่ขาดปากนะคะญาญ่าเล่าบอกว่าน่ารักมากเลยน่ารักมากๆค่ะ ไปฟังเสียงญาญ่าเองเลยดีกว่า
มากเลย ฉันก็ดีใจมากเลย ขิงใหญ่เลย ขิงใหญ่เลย <laughs> นะตอนนั้นน่ะย่าจำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำว่าแบบพูดอะไรไปบ้างแบบตอนที่เดินออกมาแบบคิดในใจว่า what did I say what did I say มัวแต่ตื่นเต้นนะคะคนมันเยอะด้วย She looks like a baby แบบ น่ารักมากๆ มีคนบอกว่าไฝคล้ายกัน
ไฟเสน่ห์ไฟมหาเสน่ห์เขาบอก ไฟมหาราณี
เมื่อก่อนอายมากเลยนะมันอยู่กลาง แต่ว่าตอนนี้ไม่อายแล้ว
ภูมิใจ
Yeah.
ข่าวถามว่าคุยอะไรกันบ้างญาญ่า
อืม
อืม
ก็บอกว่าย่าก็แค่ขอบคุณที่น้องให้ถ่ายรูปแล้วก็บอกว่า
ค่ะ
I am a big fan น้องเขาหน้าเด็กมากเลย very cute เนี่ยน้องบอกแบบ
อืม
อืม
นี้นะคะแล้วก็ส่วนลิซ่าเองก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าชอบญาญ่าญาญ่าก็บอกว่า เขาก็ดีใจมากเลยขิงใหญ่เลยเนี่ยเมื่อกี้ที่เราฟังกันน่ารักมากตอนที่น้องบอกว่าวันนี้สวยจังเราก็รีบขอบคุณจริงๆนะตอนนั้นเนี่ยย่าก็จำอะไรไม่ได้แล้วด้วยซ้ำว่าพูดอะไรไปบ้างตอนที่เดินออกมาก็คิดในใจว่าพูดอะไรไปอะไรอย่างเงี้ย มัวแต่ตื่นเต้นคนมันเยอะด้วยแต่น้องเหมือนเด็กมาก she look like a baby นะคะน่ารักมากๆถ้าใครเห็นในชีวิตจริงจะต้องแบบจุดๆๆอยากจะเอากลับบ้านเป็นแบบนั้นนั่นแหละหลังจากนั้นก็คือเขาบอกเขาก็ไม่ได้เจอกันอีกคนมันเยอะแต่ก็เป็นเรื่องประทับใจแล้วก็ถามบอกว่าอิจฉาละสิ
อืม อ่า
<laughs>
แน่นอน
ขิง
แต่น่ารักจริง
ฮะ
ใช่